นะครับโอนเงินสองร้อยสิบเก้าบาทไปที่ ตามเพจระบุเสร็จแล้วให้ส่ง ไปที่เพจ เอ บี เลยเสร็จแล้วแอดมินก็จะส่งลิงก์กลับเสร็จแล้วให้จิ้มลิงก์ไปที่ภาษาอังกฤษหรือลิงก์ที่เขียนคำว่าเข้าร่วมกลุ่มนะครับนะครับเสร็จแล้วเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นหน้า หน้าโปรไฟล์ที่เขียนว่า Birthday ซ้อแอนอรดีจะเป็นหน้าปกสีชมพู นะครับมีผู้ตอนนี้มีผู้ติดตาม ห้าพัน กว่าแล้วนะครับในกลุ่มนะครับ จิ้มจิ้มลิงก์นะครับทำตามขั้นตอน
พ่อจะไปไหน
เสื้อสวยจังเดี๋ยวเดี๋ยวบอลโน่นเบิ่งเสื้อตัวอย่างเสื้อ นะครับเสื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับซอสิไปแจกในกลุ่มอยู่ครับสำหรับกลุ่มปิดนะครับที่ซื้อบัตรเข้าไปแล้วซอจะไปเล่นเกมเป็นอย่างนี้นะครับ เอาบอสมาแล้ว อยู่ ขอบคุณครับ ครับซื้อบัตรตอนนี้เลยนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับ สองร้อยสิบเก้าบาทเพจ เอ บี Story เท่านั้นนะครับเพจอื่นบ่ได้เด้อแม่เพจอื่นปลอม นะครับ ลูก เอ บี ตัดผมเท่มากคนวะ นะครับ จุดบริการเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มตรงนี้ แต่ไฮไลท์พิเศษในกลุ่มปิดคืออันนี้ครับพี่น้องฟาวจิ้มลิงก์ซื้อบัตรเลยครับสองร้อยสิบเก้าบาท อันนี้จากน้องจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามโชว์แรกของซ้อ เลิศมาก มาดพี่น้อง ไผบ่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนี่เสียใจหลายๆนะครับในกลุ่มปิด ป๊าดพี่น้องไม่หอดใบซุ้งใบสี นะครับโอนเงินเสร็จก็ โอ้ย แบบนึงเด้อแม่บ่โดนกันโอ้ย นี่แหละย้ำเป็นบุญนี่ย้ำใจเกินร้อยเป็นบุญนี่บ่น้นสิบ่ว่างอันนี้เอาแซ่บ่เอาเทใส่บ่